สวัสดีครับมาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันอังคารที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองห้าหกแปด นะครับวันนี้จะตรงกับวันแรม สิบสอง ค่ำเดือน แปด ปีมะเสงนะครับผมสีนำโชคดึงดูดการเงินในวันนี้ก็จะเป็นสีฟ้าและเป็นสีคู่มิตรสีอุปถัมภ์ด้วยนะครับ สีที่ดึงดูดเสน่ห์ความรักวันนี้จะเป็นสีส้มสีที่ห้ามใช้วันนี้จะเป็นสีเหลืองอ่อนนะครับ เลขนำโชคของวันนี้ได้แก่เลข สาม เลขหก เลข หนึ่ง เลขห้า เลขเก้า และเลขแปดนะครับผม อ่ะสาธุพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดใครชมจนจบนะครับใครกดไลค์กดหัวใจกดแชร์ให้กับคลิปของอาจารย์นะครับ อ่าขอให้มีความสุขความสำเร็จนะครับใครที่นะครับได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงานแต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับผมอ่ะ นะครับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ตั้งจิตตั้งใจมาดีๆนะครับ วันนี้ได้ไพ่ราชินีเหรียญกิจการงานของคุณนั้นจะประสบความสำเร็จในเรื่องของงานที่เข้ามานะครับ นะเพราะฉะนั้นแล้วต้องตั้งใจในการทำงานการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับคุณมักจะได้รับนะเงินทองจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือจะมีคนเข้ามาช่วยเรื่องการเงินของคุณนั้นแฮปปี้ สุขภาพนะครับหมั่นออกกำลังกายดูแลร่างกายกันด้วยนะครับความรักคนโสดนะครับในช่วงนี้นะครับ มักจะยังไม่สนใจในเรื่องของความรักคนที่มีคู่วันนี้ความรักคุณต้องหันกลับมาดูแลนะคนที่บ้านคนในครอบครัวคุณบ้างแล้วนะครับอย่ามุกับการทำงานมากเกินไป วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางถวายเนตรนะครับและไปขอพรกับพระแม่ลักษมีนะครับจะดีดึงดูดโชคลาภได้ท่านที่เกิดใน วันจันทร์ครับ วันนี้ได้ไพ่สองเหรียญกิจการงานของคุณนั้นจะประสบความสำเร็จนะครับงานเก่าๆก็จะวนกลับมาสิ่งดีๆก็จะกลับมาแน่นอนการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับการเงินนั้นมีเงินใช้เงินจ่ายแต่เงินยังไม่เหลือเก็บสุขภาพนะครับวันนี้นะให้ระมัดระวังเรื่องของการภูมิแพ้น้ำเหลืองเสียความรักคนโสดนะครับวันนี้คนเก่าๆจะกลับมานะครับ คนที่มีคู่วันนี้ปัญหาความรักวันนี้ นะก็จะวนไปเวียนมาเดิมๆในหัวของคุณเองต้องเคลียร์ให้ออกนะครับถึงจะดีวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปาง ห้ามญาตินะครับแล้วก็ไปถวายน้ำฉันน้ำใช้นะจัด ดูแลหิ้งพระดีๆนะครับท่านที่เกิดในวัน อังคารนะครับ วันนี้ได้ไพ่นะ The High Priestess กิจการงานของคุณนั้นนะครับวันนี้ให้เชื่อในสัญชาตญาณตัวคุณเองงานมาดีครับนะแต่อาจจะมีแรงกดดันสูงนิดหนึ่งนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้การเงินนั้นมีใช้มีจ่ายแต่ยังไม่มีเก็บนะครับนะอย่าเพิ่งลงทุนสุขภาพนะครับวันนี้นะให้หมั่นดูแลร่างกายตัวเองพักผ่อนให้เพียงพอความรักคนโสด นะครับวันนี้ความรักนั้นนะมันอาจจะเกิดจากคุณปักจิตปักใจรักใครอย่างฝังใจนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ให้เปิดใจคุยกันวันนี้คนที่มีคู่นะครับให้ นะเปิดใจคุยกันนะครับนะอะไรที่ไม่สบายใจต้องคุยกันให้ดีๆนะครับนะความรักจะได้ราบรื่นวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระ ปางไสยญาตินะครับและไปขอพรจาก พระแม่กวนอิมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงนะครับนะก็จะดีท่านที่เกิดในวัน พุธกลางวันและกลางคืนครับ วันนี้ได้ไพ่ หนึ่งไม้เท้ากิจการงานของคุณนั้นวันนี้ happy นะครับมักจะได้รับงานใหม่ๆงานใหญ่ๆเข้ามานะครับการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้นะมักจะได้ เงินจากงานที่คุณทำอยู่นะครับผมสุขภาพนะครับวันนี้แข็งแรงคนที่เจ็บป่วยก็จะดีขึ้นความรักคนโสดวันนี้นะครับจะมีคนมาหยิบยื่นความรักให้กับคุณคนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักนะมักจะได้สิ่งดีๆจากแฟนหรือคนรักของคุณวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระ ปางอุ้มบาทพุธกลางวันนะครับพุธกลางคืนให้ไหว้พระปางป่าเรไรนะครับนะอย่าลืมไปเติมน้ำมันตะเกียงเพื่อเป็นการเสริมโชคลาภด้วยนะครับท่านที่เกิดในวัน พฤหัสบดีครับ วันนี้ได้ไพ่สี่ถ้วยนะครับกิจการงานของคุณวันนี้นะครับก็พยายามอย่าไปมองอะไรที่มันไกลตัวนะครับนะงานที่ตรงนี้มันก็ดีอยู่แล้วนะครับการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้ปัญหาติดขัดในปัญหาการเงินก็จะได้รับการคลี่คลายนะครับสุขภาพนะครับวันนี้นะต้องใจเย็นๆอย่าไปคิดอย่าไปเครียดอะไรที่มันยังไม่เกิดขึ้น นะความรักคนโสดวันนี้จะมีคนมาแอบรักมีคนมาสารภาพรักกับคุณนะครับคนที่มีคู่วันนี้ปัญหาความรักนั้นนะครับก็จะคลี่คลายนะครับนะเพราะว่าตัวคุณเองไม่ค่อยได้เอาใจใส่คนในครอบครัวสักเท่าไหร่วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางสมาธิปัดกวาดเช็ดถูดูแลหิ้งพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านก็จะดึงดูดโชคลาภได้ท่านที่เกิดในวัน ศุกร์ครับ วันนี้ได้ไพ่ The World กิจการงานของคุณนั้นนะฮะอาจจะต้องมีการปรับตัวสักหน่อยนะครับในเรื่องของการทำงานนะครับ นะวันนี้งานดีการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับการเงินนั้นมักจะมีเข้ามาทุกที่ทุกทางเลยนะครับสุขภาพนะครับวันนี้หมั่นออกกำลังกายนะครับความรักคนโสดวันนี้คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มักจะมีคนมาชอบเยอะคนที่มีคู่วันนี้นะครับอาจจะขี้บ่นนิดนิดหน่อยๆนะครับแต่ความรักดี happy วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางรำพึงนะครับแล้วก็หมั่นซื้อดอกไม้มาถวายพระก็จะยิ่งดีนะครับท่านที่เกิดในวัน เสาร์ครับ ได้ไพ่ห้าถ้วยวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับจะต้องค่อยๆเคลียร์ความคิดความกลัวของคุณให้ออกไปนะฮะนะวันนี้งานดีอยู่แล้วนะครับการเงินก็เช่นกันอย่าไปจมปลักอยู่กับรายได้ที่มันเคยมีเคยเป็นนะครับวันนี้สร้างใหม่ก็จะดีกว่า นะสุขภาพระวังเรื่องเครียดลงกระเพาะนะครับนะ ความรักคนโสดนะครับนะอดีตที่มันพังไปแล้วก็ นะครับไม่ต้องไปคิดถึงนะครับนะไปต่อเลยนะครับ นะ คนที่มีคู่วันนี้ความรัก happy นะครับนะถ้าคุณไม่ไปจมปลักอยู่กับเรื่องที่มันผิดพลาดในอดีตนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปาง นาคปรกนะครับแล้วก็ไปถวายหนังสือธรรมะสื่อหรือซีดีธรรมะก็จะยิ่งดีนะครับผม นะเป็นการดึงดูดโชคลาภนะครับ ใครสนใจที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์นะครับมีค่าเปิดดวงชะตาอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับไม่จำกัดเวลาและคำถาม นะครับ ใครสนใจก็สามารถโอนเงินจองคิวไว้ทาง inbox ของ TikTok หรือแพลตฟอร์มที่คุณรับชมไม่ว่าจะเป็นบ้านฟ้าบ้านแดงบ้านเขียวนะครับสามารถติดต่อได้เลยนะครับวันนี้ไปแล้วนะครับนะโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ